อีกคันของความดุดัน Ford Ranger เครื่องยนต์ใหม่ V หก
สวัสดีค่ะเฮียัแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
คร บ สวัสดีครับ ผมประทวนวันวาดครับ อยู่นครสวรรค์ครับ
ค่ะเฮียขาปกติเฮียขับรถรุ่นอะไรอยู่คะ
ก็ ฟอร์ดฮะ ฟอร์ดแลน
ฟอร์ด
ครับ ฟอร์ดแรนเจอร์
อ๋อ
ที่บ้านมีทั้งหมด สาม รุ่นนะ
สามรุ่นเรียกได้ว่าเป็นลูกค้าประจำกับเราเลยก็ว่าได้นะคะ
ล่าสุดเป็น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้
อืม
นะครับ
เมื่อสักครู่เฮียก็ไปทดลองขับ V หก มาแล้วด้วย
ใช่ครับ
เฮียบอกความประทับใจนิดนึงกับ V หก ที่เราขับมาค่ะว่าแบบมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการขับครั้งเนี้ยค่ะ
ครับ V หก ขับแล้วนุ่มนวล เสียงเงียบ การออกตัวดีมาก เร็วแรง นิ่ม แล้วก็เงียบดี และโดยเฉพาะเครื่อง
อืม
เปิดเครื่องแล้วยังไม่ได้ยินเสียงเลย
อ๋อ
เปิดฝาเครื่อง <laughs> ดีมากเลยครับ
ค่ะ
เสียงเงียบ นับว่า Ford พัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ โอเคเลยครับ ถึงจุดที่จะต้องมาใหม่อีกสักคัน
อืม มาใหม่อีก <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะมีคันต่อไปเป็นคันที่สี่หรือเปล่านะคะเฮีย
<laughs> ครับ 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 ครับผม
ค่ะยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะฝาก
ครับ
Ford V หก ของเราด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฟอร์ดทุกคนครับ
ค่ะค่ะขอบคุณเฮียด้วยนะคัะ
คร บ
แรงจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์